สะเทือนวงการส่อง 5 คู่รักคนบันเทิงกับข่าวลือส่อรักร้าวรับเดือนเมษาร้อน เมษาโหดรักร้าวสะเทือนวงการเจเจตรินปิ่นเกตมณี เริ่มที่คู่สามีภรรยาเจเจตรินและปิ่นเกตมณีที่ก่อนหน้านี้โดนโยงข่าวเมาส์สะเทือนขาเตียงครั้งใหญ่ว่า อาจเป็นคู่รักนักร้องยุค 90 เซ็นใบหย่ากับภรรยาแล้วงานนี้ทำเอาขาเผือกสงสัยและถามไถ่เรื่องราวกันจำนวนมากกลายเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องขณะที่แฟนๆบางส่วน ก็ไม่อยากให้ข่าวลือดังกล่าวเป็นจริง เนื่องจากเสียดายความรักของทั้งสอง ที่ครองรักกันยาวนานกว่า 28 ปี มีครอบครัวสุดอบอุ่น ซึ่งที่ผ่านมาเจปิ่น ก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ใดๆ แม้จะโดนลือโดนขุดคุ้ย ประเด็นดราม่ารายวันก็ตาม หนิงปณิตาจินจรินต่อกันที่คู่รักลูกหนึ่ง หนิงปณิตาและจินจริน ที่โดนข่าวเมาส์นางร้ายหน้าเหวี่ยงรักร้าว ขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามี ซึ่งที่ผ่านมาสาวหนิงไม่ได้ออกมาชี้แจงข่าวเมาส์ดังกล่าว แค่บอกครอบครัวมีปัญหาจริง กำลังปรับจูนแต่ไม่นานเธอก็ลงข้อความสุดเศร้าในไอจียิ่งทำให้แฟนๆ สงสัยยกใหญ่ขณะที่หนุ่มจินแม้ไม่มีความเคลื่อนไหวแต่ก็ถูกชาวเน็ตจับตามองหนักมาก โยงข่าวพาสาวไปที่ฮ่องกงจนกลายเป็นประเด็นร้อนอยู่หลายวันจนสาวหนิงต้องออกมาชี้แจงแทน ภาพสามีควงสาวในสนามบินเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น และหลังจากโดนลือข่าวคราวเลิกรามาหลายสัปดาห์ ล่าสุดสาวหนิงได้เปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์บอกขอเวลาอีก 2-3 วัน ตอนนี้หมดเวลาอ่อนแอแล้ว เพราะเรื่องนี้เก็บมาเป็นปีๆ แมทภีรนีย์สงกรานต์เตชะณรงค์ตามมาติดๆกับคู่รัก ที่โดนโยงข่าวลือเลิกราอยู่ตลอดสำหรับคู่ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ล่าสุดโดนจับตารักสั่นคลอนหลายคนสงสัยทำไมสาวแมทถึงไม่ไปหาสงกรานต์ในวันเกิด แต่กลับมีภาพเธอและก๊วนเพื่อนไปดูไฮโซโพกประธานวงพรประภาร้องเพลง นอกจากนี้หลายเพจยังอ้างว่ามีตาดีแอบเห็นสงกรานต์ควงดาราสาว อักษรย่อมอที่ไม่ใช่แมทไปกินน้ำเต้าหู้ด้วยกันต่อมาผู้จัดการของแมทต้องออกมาเผยว่า หากแมทพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาแถลงเอง ยิ่งทำให้คนสงสัยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้สะดุดแล้วหรือไม่แต่ล่าสุดรายการ A-Pop Today ไม่ปล่อยให้ขาเผือกสงสัยนานได้ต่อสายตรงหาปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์พ่อของหนุ่มสงกรานต์ซึ่งปู่ก็เผยความสัมพันธ์ทั้งสองยังปกติ โดยบอกว่าแมทเพิ่งมาเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี้เองมันก็มาปกติมันก็งอนกันไปงอนกันมาปู่มีหน้าที่รักเอ็นดูลูกหลานทุกคนมันทะเลาะก็บอกให้ดีกันแค่นี้งอนกันก็บอกให้เลิกงอนผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอะไรก็มีงอนกันไปงอนกันมาปู่อายุเยอะแล้วไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเด็กพวกนี้แล้วมันมีอะไรก็เตือนเตือน โตแล้วอย่าทำตัวเป็นเด็กๆโตแล้วก็ให้ทำอะไรให้มีสติ ตงตงกฤษกรเบสรักวนี ในส่วนของคู่รักหวานเวอแรงอย่างตงตงกฤษกรและเบสรักวนีก็เจอข่าวเลิกราสะเทือนวงการเหมือนกัน เมื่อมีคนจับสังเกตว่าทั้งสองไร้รูปคู่มานาน แถมฝ่ายหญิงยังลบรูปคู่และ unfollow ฝ่ายชายด้วย ก่อนที่ต่อมาสาวเบสจะออกมาประกาศชัดลงภาพเล่นน้ำสงกรานต์พร้อมแคปชั่น ประกาศโสดมากขณะที่สมรักคำสิงห์พ่อของสาวเบสก็ออกมาฟาดตรงๆชุดใหญ่ทั้งเรื่องเจ้าชู้เรื่องพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่แมน จนกลายเป็นที่สนใจในโซเชียล ส่วนหนุ่มตงตงก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ มีเพียงคนใกล้ชิดเผยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นขอรอทุกอย่างจากทางต้นสังกัดก่อน ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้ตงตงและเบสคงออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ให้แฟนๆได้ทราบ อดใจรออีกนิด ก๊อตจิรายุโบเบญจวรรณด้านคู่รักมาราธอนก๊อตจิรายุและโบเบญจวรรณก็เป็นอีกคู่ที่โดนข่าวซุบซิบคู่รักดาราเลิกกัน เนื่องจากหลายคนสังเกตว่าฝ่ายหญิงลบรูปคู่เกลี้ยงไอจีส่วนหนุ่มก๊อตก็ลงรูปตัวเองและเขียนข้อความบอกลาโซเชียลชั่วคราวยิ่งทำให้ขาเผือกสงสัยหนักมาก ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองอยู่ในสถานะไหนกันแน่ จะเลิกหรือแค่งอน ขณะที่บางส่วนก็หวังให้ข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง เพราะมองว่าหนุ่มก๊อตและสาวโบเป็นคู่ที่น่ารักมาก และมักมีโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นอยู่ตลอด